ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ หายไปพูดตรงๆคือกลัว กลัวเสียงตัวเอง วันนี้ก็เลยจะมาเอ่อละลายพฤติกรรมตัวเองเพื่อให้ตัวเองกลัวน้อยลง แล้วก็จะได้เลิกผัดวันประกันพรุ่งสักที เอาเป็นว่าหัวข้อที่จะคุยใน episode นี้จะเป็นเกี่ยวกับหนังสือ มีใครคนหนึ่งพร้อมจะนั่งข้างเธอเสมอนะครับ ของคุณคูฮโยซอนะครับ เขียนนวนิยายแปลนะครับ จากประเทศเกาหลี คำโปรยด้านหลังของเขาเนี่ยเขียนไว้ว่า คนเศร้าจะกอดคนที่เศร้ากว่าเอง ผมเพิ่งอ่านจบเมื่อเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อคืน เอ่อ อ่านจบประมาณตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ คืออ่านลากยาวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันสี่ทุ่มครึ่งเลยก็จบแล้ว เป็นนิยายเรื่องสั้นนะ สำหรับผมมันมีเนื้อหาแค่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หน้านะครับ เนื้อหาจริงๆของมัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หน้า หนังสือเนี่ยหนาประมาณ สองร้อย กว่าหน้าเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรอ่านจบได้ภายในวันเดียว นิยายเรื่องนี้จะเกี่ยวกับ สิบ ตัวละครนะครับ ที่มาจากต่างที่มา แต่ก็มาอยู่ในสถานที่เดียวกันนะครับ ที่เรียกว่า โอแบร์ แอบบี้โรด คำว่า โอแบร์ นะครับ เป็นภาษาฝรั่งเศส เอาไว้ใช้เรียก ร้านอาหารซึ่งมีที่พักพ่วงอยู่ด้วยนะครับผม หลักๆคือทำอาหาร แต่ก็มีที่พักโดยที่นี่นะครับ ที่ โอแบร์ แอบบี้โรด เนี่ย คุณนัมจูก็จะ คุณนัมจูคือเขาเป็น เอ่อ เจ้าของโอแบร์ ก็จะเป็นคนทำอาหารให้กับผู้ที่มาเข้าพักทุกคนเองนะครับ คือมันเป็นที่พักที่ตั้งเดี่ยวๆอยู่กลางภูเขาอะครับ ร้านค้ามันก็อยู่ค่อนข้างไกล ทีนี้คุณนัมจูก็เลยเป็นคนทำอาหารให้กับตัวละครต่างๆในเรื่องนะครับ ไม่อยากจะสปอยอะไรมากนะครับ มีใครคนหนึ่งพร้อมจะนั่งข้างเธอเสมอ ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบนิยายพวกแนว เอ่อ เพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่น หรือว่าพวกแบบโกโก้อุ่นๆกับคุณในวันพฤหัส ชาเขียวกับคุณในวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ย น่าจะชอบเล่มนี้ อ๋อ แล้วก็ผมมี เอ่อ เพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นครบสี่เล่มแล้วนะครับ แต่ แต่ยังอ่านไม่ครบเลยนะครับ เพิ่งอ่านไป อ่านเล่มแรกเล่มสอง ซื้อเล่มสามมา ซื้อเล่มสามปุ๊บสักพักมีเล่มสี่ ก็ซื้อเล่มสี่มาอีก ก็เลยยังไม่ได้อ่านเล่มสามกับเล่มสี่เลยนะครับ อ่ะ ไหนๆก็พูดถึง อ่า หนังสือเล่มแรก เล่มแรกเลยนะครับ ในชีวิตที่ผมได้อ่านก็คือ อ่ะ หนังสือสองเล่มแรกแล้วกัน สองเล่มแรก เพราะผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านเล่มไหนก่อนนะครับ คือตอนนั้นมันเป็น อ่า ผมอยู่ช่วงมห้า มห้า แล้วคุณครูเขาสั่งงานให้วิเคราะห์นวนิยาย คือต้องซื้อนวนิยายมาอ่าน แล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็เขียนออกมา แล้วเขาบอกว่าในห้องอ่ะห้ามซ้ำกัน แล้วห้องผมมีสี่สิบคน ผมก็เลย ทำยังไงไม่ให้มันซ้ำกันวะ เพราะว่าคือก่อนหน้านั้นผมเป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือแบบไม่อ่านเลย ไม่ไม่แตะเลยหนังสือที่แบบโอ้เกลียดมาก แล้วพอมีงานที่เขาให้วิเคราะห์นวนิยายเข้ามาก็เลยแบบซื้อหนังสือนิยายอะไรดี ก็เลยไปเดินดูที่ร้านหนังสือนะครับในห้างใกล้โรงเรียน ก็ไปก็เจอหนังสืออยู่สองเล่ม เล่มแรกก็จะเป็นอ่าเล่มที่เจอก่อนก็จะเป็น ห้าสิบสองเฮิร์ตซ์คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน แล้วก็เล่มต่อมาก็จะเป็นเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นตราบชั่วเวลาของคำโกหกก็คือซีรีส์เพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นเล่มสองพออ่านเสร็จสองเล่มแรก ทีนี้มันก็ติดมันก็เลิกอ่านไม่ได้ ก็เลยซื้อมาอ่านอีกเล่มที่ซื้อถัดจากเพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นตราบเท่าช่วงเวลาของคำโกหกก็น่าจะเป็นเป็นหนังสือนิยายคือช่วงแรกที่เริ่มอ่านหนังสือคือเริ่มจากนิยายนะครับเพราะว่าครูให้วิเคราะห์นวนิยายก็อ่านนวนิยายพออ่านนวนิยายปุ๊บติดนวนิยายก็เลยซื้อแต่นวนิยายมานวนิยายเล่มที่ผมอ่านถัดจากนั้นก็จะเป็นอ่าถึงฉันจะโดดเดี่ยวแต่ก็ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่ดีเป็นนวนิยายแปลจากเยอรมันหรืออะไรสักอย่างแถบยุโรปครับผมจำไม่ได้อ่าเป็นรูปเม่นแล้วก็มีเก้าอี้ล้อมรอบเม่นอยู่เล่มนี้ก็เหมาะกับคน introvert สุดๆนะครับใครเป็น introvert แนะนำเล่มนี้แต่ใครที่ยังไม่เข้าใจว่าคนที่เป็น introvert เนี่ยเป็นยังไงผมก็แนะนำเล่มนี้นะครับในรูปแบบของนวนิยายที่มันไม่ใช่เอ่อเชิงวิชาการหรือว่า self improvement นะครับถ้าเกิดอยากอ่านเป็นแนวนิยายก็เล่มนี้แล้วต่อมาก็จะเป็นพวกเพียงช่วงเวลากาแฟยังอุ่นเล่มหนึ่งคือผมอ่านเล่มสองก่อนแล้วก็ไปอ่านเล่มหนึ่งแล้วก็เป็นจะเป็นใครกันที่หยิบฉันออกจากชั้นหนังสือฝันถึงเรื่องนั้นอีกแล้วหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งไม่มีวางขายแล้วก็จะเริ่มอ่านเป็นพวกแนวหนังสือทั่วไปบ้างหนังสือจิตวิทยาหนังสือพัฒนาตัวเองหนังสือเอ่อกาแฟผมอ่าน The Art of People Kokoro ก็คือหัวใจทุกคนน่าจะเคยเห็นในหนังสือเล่มขาวๆที่เขียนคำว่าหัวใจเล่มนี้ก็ดีผมชอบ Note on a Nervous Planet แด่เธอบนดาวเคราะห์ช่างกังวลของคุณแมทธิวแล้วก็ Reason to Stay Alive ของคุณแมทธิวเช่นกันหนังสือที่มีชื่อเสียงณตอนนั้นก็จะเป็นพวก โฟร์ thousand Weeks Happier วิชาความสุขที่มีสอนแค่ในฮาร์วาร์ดพันครั้งที่หวั่นไหวกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ Atomic Habit The Power of Habit Deep Work ของคุณคาร์ล นิวพอร์ตเริ่มอ่านแบบกระจายไปหลายแนวมากขึ้นจากตอนแรกที่ขลุกอยู่แต่กับนิยายเริ่มจากนิยายไม่กี่เล่มจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้มันก็ประมาณปีปีหนึ่งพอดีระยะเวลาหนึ่งปีจากหนังสือสองเล่มแรกที่ซื้อเพราะคุณครูสั่งงานเป็นสองร้อยเล่มในบ้านโอเคผมว่าน่าจะพอแค่นี้ละมั้งก็ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้มีข้อเสนอแนะอะไรก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมรออ่านอยู่ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับเพิ่มเติมนะครับผมอยากได้ feedback จากท่านผู้ฟังคนไหนก็ตามที่เผลอหลงเข้ามาฟังพอดแคสต์ตัวนี้เนี่ยช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าวิธีการพูดน้ำเสียงการเรียบเรียงคำหรือว่าต่างๆนานาของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วผมควรจะแก้ไขจุดไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ